ขุดสระเก็บน้ำขนาด1ไร่ใช้ทำสวนทุเรียน หลังจากที่เราเจาะน้ำบาดาลและเอาตอยางออกหมดแล้ว วันนี้ก็มาเริ่มขุดสระต่อกันเลยค่ะ พื้นที่ของเราจะค่อนข้างลาดเอียงนะคะ ก่อนลงมือขุดสระพี่เขาก็จะมาส่องกล้องวัดหาระดับขอบสระให้ก่อน เราจะขุดสระขนาด 40 เมตรคูณ 40 เมตร ปูด้วยพลาสติก PE ส่วนความลึกเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีว่าจะได้ความลึกกี่เมตร เพราะว่าด้านล่างเนี่ยจะมีหินค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ตอนนี้พี่รถขุดของเราก็ลงมือปั้นคันสระก่อน ส่วนทีมชุดขุดสระที่เราเลือกจะเป็นทีมของเฮียกล้วย ก็จะขุดสระพร้อมปรับที่ให้เราด้วยเลยก็ทำลูกฟูกสำหรับปลูกต้นทุเรียนด้วยค่ะ จริงๆแล้วเราสอบถามเรื่องการขุดสระมาหลายที่มากเลยนะคะ แต่ที่เราเลือกเป็นเฮียกล้วยเพราะว่าเฮียกล้วยมีอุปกรณ์ให้เราครบทุกอย่างเลยไม่ต้องหาเพิ่มเจ้าอื่นเลย แล้วเราก็มั่นใจในฝีมือของเฮียด้วย เพราะว่าที่สวนของเฮียก็ทำสวนทุเรียนเยอะมากเลยค่ะ แล้วที่ของเราสวนนี้จะมีร่องน้ำผ่ากลางร่องเลยค่ะ เฮียกล้วยก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวเราจะเปิดหน้าดินขึ้นมา แล้วก็ดินก้นสระเนี่ยลงไปกลบนะคะ ส่วนรถขุดอีกคันตอนนี้ก็กำลังเคลียร์ลากยางแล้วก็ปรับพื้นที่ด้านบนให้อยู่ค่ะ รายละเอียดค่าใช้จ่ายเดี๋ยวมาต่อให้คลิปหน้านะคะ ติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ